สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับหมอชาติขอแจ้งพี่น้องอสสอสมให้ทราบนะครับสมาชิกฌกสอสมของเรานะครับ เสียชีวิต ในรอบรับรองเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเสียชีวิต ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่น้องอสสอสม ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ รอบรับรองเดือนมกราคมหกห้า พี่น้องสมาชิกเราเสียชีวิต สี่ร้อยแปดสิบสาม ราย นะครับ สี่ร้อยแปดสิบสาม รายหมอชาติก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอแสดงความอาลัยกับ พี่น้องอสสอสมทุกท่านเลยนะครับ พี่น้องครับ ทายาทของอสสอสมที่เสียชีวิตนะครับต้องรีบดำเนินการจัดส่งเอกสารนะครับแจ้งเรื่องไปยังรพสตต้นสังกัดนะครับเพื่อที่จะได้ ทำเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนถูกต้อง นะครับเพื่อที่จะจัดส่งให้กับทางสมาคมฌกสอสม พี่น้องครับวันนี้นะครับก็มีพี่น้องอสมขออนุญาตเอ่ยเลยนะครับ จากจังหวัดสระบุรีนะครับโทรมาถามหมอชาตินะครับบอกว่า ทายาทของพี่น้องอสมเราที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ เสียชีวิตมาสองเดือนแล้วยังไม่ได้รับเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหมอชาติก็เห็นใจอย่างยิ่งเลย ถ้าอยู่ในส่วนของเทศบาลนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับสาธารณสุขเทศบาลก็ต้องเป็นคนดูแลด้วยนะครับ ต้องเป็นคนออกหนังสือ ใบป่าหน้าเพื่อจัดส่งไปยังฌกสอสมนะครับในส่วนของรพสตในสังกัดของ สาธารณสุขรพสตนะครับ ก็จะต้องทำหนังสือเช่นเดียวกันนะครับเมื่อทำไปแล้วอาจจะส่งไปยังระดับอำเภอระดับจังหวัดเพื่อส่งต่อไปหรือท่านจะส่ง ตรงไปยังสมาคมฌกสอสมก็ได้เลยนะครับพี่น้องครับ รีบดำเนินการนะครับ โอ้เห็นแล้วสองเดือนยังไม่ได้รับเงินนี่ก็น่าเห็นใจจริงๆนะครับ เพราะว่าไปติดต่อแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารับเรื่องไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่คืบหน้า นะครับหมอชาติก็เห็นใจครับเลยให้คำแนะนำไปแล้วรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนเลยนะครับพี่น้องสระบุรีนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับพี่น้องครับ ดูแลกันและกันนะครับ เพราะว่าฌกสอสมนะครับ เป็น สิ่งสุดท้ายนะครับเป็นสวัสดิการสุดท้ายที่ฝากไว้ให้กับทายาทที่จะดูแล ให้ครอบครัวได้เดินหน้าต่อไปได้นะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับรายชื่อของพี่น้องสมาชิก ที่เสียชีวิตนะครับหมอชาติได้ทำลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถที่จะเปิดดูแล้วก็เลื่อนดู รายชื่อได้เลยนะครับ ไล่เรียงลำดับตั้งแต่จังหวัดกระบี่ถึงจังหวัดอุบลราชธานี สี่ร้อยแปดสิบสาม รายนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ